สวัสดีครับ ช่างมะพาซ่อมรถนะครับ พบกันอีกแล้วกับรถปราบเซียนนะครับ <laughs> หมู่นี้จะเจอรถปราบเซียนบ่อยๆนะครับ เอ่อ รถคันนี้เป็นรถยนต์ Isuzu D-Max Adventure นะครับ ที่อยู่ข้างหลังนี่นะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นที่จะเข้าไปโรงงานเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังก่อนนะครับว่า ปัญหามันเป็นยังไงนะครับ รถคันนี้นะครับ มาจาก อู่ที่เป็นเพื่อนช่างด้วยกันนะครับ มีอาการไฟรูปเครื่องยนต์โชว์นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับว่าไฟรูปเครื่องยนต์โชว์มันโชว์อะไรนะครับ ไปดูกันเลยครับ นี่นะครับ รถปราบเซียนนะครับ เป็น Isuzu D-Max Adventure นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในรถกัน ตอนนี้เราก็ติดตั้งเครื่องมือสแกนไว้แล้วนะครับ เราเข้ามาอ่านโค้ดกันนะครับ นี่ครับ โค้ดตัวนี้ โค้ด พี ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า นะครับ มันบอกว่า อี จี อาร์ Valve Pressure Sensor Low Circuit นะครับ อาการก็คือ รถ แทบจะไม่มีอาการอะไร อาการที่ ที่เห็นน่าจะเป็นพวก กินน้ำมันควันดำอะไรแบบนี้ครับ เพราะว่า ไอ้วาล์ว อี จี อาร์ ตัวเนี้ยมันก็คือการ ควบคุมมลภาวะมลพิษของแก๊สไอเสียก็คือควันของท่อไอเสียนะครับ เอาเข้ามาเผาไหม้ใหม่นะครับ ซึ่งเป็น เป็นการเอาไอเสียมาเผาไหม้ใหม่นะครับ มันเกิดโค้ดตัวนี้ขึ้น ที่ถามว่ามันปราบเซียนยังไง เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับ เพราะว่ารถคันนี้ มันผ่านมือเพื่อนช่างมาแล้วนะครับ ซึ่ง ผมมองว่าเขาอาจจะไม่เก็ตกับปัญหาหรือว่าไม่ ไม่ไม่ไม่ หาปัญหามันไม่เจอนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยมันมีรายละเอียดที่ซับซ้อน ซึ่งที่เขาบอกว่ามันรถปราบเซียนสมชื่อมันจริงๆนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชี้ให้ดูนะครับว่าไอ้โค้ดตัวเนี้ยที่มันพูดว่า อี จี อาร์ Valve Pressure Sensor เนี่ยครับ มันก็คือเซ็นเซอร์จับแรงดันของ อ่าจับแรงดันของ อ่า vacuum อี จี อาร์ นะครับ เพราะว่า ตัวเนี้ยมันใช้ vacuum เป็นตัวควบคุมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก่อนอื่นก็จะเล่าให้ฟังก่อนนะครับว่ารถคันนี้ที่ผ่านมือ ที่ผ่านมือช่างมานะอ๋อเดี๋ยวก่อนจะเล่าจะชี้ให้ดูก่อนว่าเซ็นเซอร์ตัวไหนที่โค้ดมันบอกก็คือ เซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับ นี่ เซ็นเซอร์ตัวนี้เลย นะครับ ที่มีท่ออยู่เนี่ยเนี่ยรูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้ นี่ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ มาทางมุมนี้อาจจะเห็นชัดหน่อย นะครับเซ็นเซอร์ตัวนี้ นะครับ ซึ่งมันจะจับแรงดันลมนะครับ แรงดันลมที่ไป ควบคุม วาล์ว อี จี อาร์ ซึ่งสองตัวนี้คือวาล์ว อี จี อาร์ นะครับทำให้ ทำให้ไอเสียเนี่ยหมุนวนเข้ามาในท่อ ไอ ดี อีกครั้งหนึ่งก็คือวาล์วตัวนี้ ซึ่งมันจะต้องใช้ เซ็นเซอร์ตัวนี้เป็นตัวจับนะครับ จับแรงดัน vacuum นะครับ ซึ่งในข้อมูลของ ของโค้ดที่มันบอกก็คือว่าเซ็นเซอร์ตัวนี้เสียนะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย เราจะต้องตรวจสอบก่อนนะครับ ว่ามันเสียจริงไหม ซึ่งจะเล่าให้ฟังว่า ก่อนหน้าก่อนหน้าที่รถคันนี้มาเนี่ยไม่ใช่ก่อนหน้า ก่อนหน้าที่ทำคลิปเนี่ย จริง ๆ แล้วเนี่ยช่างมะไม่ได้คิดจะทำคลิปหรอก ช่างมะคิดว่าปัญหามันเกิดจากการที่เขาเดินสาย vacuum ผิดนะครับ ก็คือตอนที่มาเนี่ยสายอ่ะมัน ถอดสับเปลี่ยนกันมั่วซั่วไปหมดเลยนี่นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ นี่นะครับ เนี่ยสายเนี่ยก็คือสายที่เขาเอามาตัดต่อนะครับ ใส่สามธงสามทางมานะครับ เนี่ยสายเนี่ย มันอยู่ในนี้นะครับ มันมาเดินมั่วกันอยู่ในนี้ ซึ่งอันเนี้ย ก็เป็นสายที่ช่างมะจัดการเดินระบบให้ถูกต้องแล้วนะครับ เพื่อ เนี่ยนะครับ สาย vacuum มันจะวิ่งมาทางนี้ แล้วก็มารวมกับพวก วาล์วพวกนี้นะครับ ซึ่งจะมีวาล์วทั้งหมดสี่ตัวนะครับเนี่ยเดี๋ยวจะไปดู อ่าเนี่ยครับวาล์วทั้งหมดสี่ตัวนี้นะครับ ซึ่งหลังจากที่ช่างมะ เดินสายกลับมาครบเรียบร้อยแล้ว ก็คิดว่าคงจะจบแล้วนะครับ เพราะว่าสายตรงเนี้ยมันไม่มีสามทางนะครับเขาตัดต่อมั่วไอเซนเซอร์ตัวเนี้ยมันไม่ได้รับสัญญาณ มันเลยก็เลยขึ้นโค้ดว่า เซนเซอร์มีปัญหานะครับ ช่างม้าก็เลยคาดเอาว่างานนี้กินหมูนะครับ <laughs> ที่ไหนได้ โดนหมูป่าไล่ขวิดครับ ก็เราทำการ เดินสาย vacuum ให้ถูกต้องตามระบบนะครับ เดี๋ยวจะเอามาให้ดูนะครับ ว่าคู่มือการเดิน vacuum เนี่ยช่างม้าเก็บไว้ เขียนเก็บไว้นะครับ จากรถที่มันปกติดีเลยนะครับ เขียนไว้นะครับ ก็คือคู่มือตัวนี้เขียนด้วยลายมือ เองนะครับ เป็นคัมภีร์ เป็นคัมภีร์เกี่ยวกับ การทำงานนี่นะครับ นี่นะครับ อ่าเนี่ย เป็น แผนผังสาย vacuum ของเครื่อง สี่ เจ เอช หนึ่ง ที ซี นะครับนี่นะครับ ก็จัดการเดินตาม vacuum พวกนี้ เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งอันเนี้ย เราลอกมาจากรถที่มัน รถที่มันปกติสมบูรณ์แวคกัมถูกต้องเลยนะครับ ลอกไว้ตั้งแต่สมัยหนุ่มๆ ตอนที่ยังยังทำงานศูนย์บริการอยู่นะครับ เขียนเป็นคัมภีร์เก็บไว้เพราะว่าเราคิดว่าวันหนึ่งเราจะต้องใช้มันนะครับ วันนี้ก็เลยได้ใช้นะครับ เป็นคัมภีร์นะครับอ้าวกลับมาต่อเรื่องของเรานะครับ หลังจากที่เราต่อสายแวคกัมถูกต้องแล้วนะครับ ปรากฏว่าปัญหาก็ยังเกิดโค้ดเดิมนะครับ ก็คือโค้ดอ่า P ศูนย์ อะไรศูนย์ ศูนย์สี่ศูนย์ห้าอะไรเนี่ย เดี๋ยวไปดูใหม่จำไม่ค่อยได้ นะครับ ก็ยังเกิดโค้ดนี้ขึ้นนะครับ อ่า P ศูนย์สี่ศูนย์ห้า ครับ นี่นะครับ ก็ยังเกิดโค้ด P ศูนย์สี่ศูนย์ห้า ขึ้น ทีนี้ เมื่อมันเกิดโค้ด P ศูนย์สี่ศูนย์ห้า ขึ้น เราคิดว่า ตามโค้ดเนี่ยเซ็นเซอร์เสียหรือไม่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปทดสอบเซ็นเซอร์กันนะครับ วิธีการทดสอบเซ็นเซอร์ก็ไม่ยากนะครับ เพราะว่าเรามีเครื่องมือสแกนอยู่แล้ว เดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะครับว่า เซ็นเซอร์เนี่ยเสียจริงไหมนะครับ วิธีการทดสอบก็คือเราจะใช้สายนี้นะครับ ดูด ต่อเข้ากับ ตัวนี้แทนนะครับเนี่ยนะครับ ต่อเข้ากับสายเส้นนี้แทนเลย เดี๋ยวเราจะต่อให้ดูนะครับ อ่านี่นะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาสาย ตัวนี้ต่อแทน นี่นะครับ สายเส้นนี้นะครับ เราต่อไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ เห็นไหมเรามาต่อที่เซ็นเซอร์เลยโดยตรงนะครับ วิธีการก็คือเราจะเข้าไปดู Data มัน นะครับ ในการต่อสายแล้วเราจะดูด เราเข้าไปที่ นี่นะครับ เลือก Data Stream แล้วก็ขึ้นไปดูที่ อี จี อาร์ Pressure นะครับ นี่ครับ ตอนนี้นะครับ ให้เราดูค่าตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะดูดตัวนี้นะครับ ถ้าเราดูดปุ๊บเนี่ย ค่าตัวเลขของ ค่าตัวเลขของตัวเนี้ย มันจะต้องตกลงเรื่อยๆนะครับ ตามแรงที่ผมดูดนะครับ เดี๋ยวเราจะดูดให้ดูนะครับ อืม นี่เห็นไหมครับ ลดลงเหลือ หนึ่งโวลต์กว่าๆนะครับ อ่า นี่นะครับ อ่า เดี๋ยวผมปล่อยออกนะครับ อ่า เห็นไหม เสียงดังฟุด เราปล่อยลมออกแล้วนะครับ ก็กลับมาเป็น สี่จุดเจ็ด เหมือนเดิมนะครับ อ่า เดี๋ยวเราดูดใหม่ อืม อืม เห็นไหมครับ ตอนนี้ผมดูดลงมาก็จะเหลือ ศูนย์จุดเก้า โวลต์ หมายความว่าเซ็นเซอร์ตัวนี้ เนี่ยครับ ไอเซ็นเซอร์ตัวเนี้ยมันไม่เสียนะครับ เพราะว่าเรามีค่าแรงดูดได้ตามปกติ อ่า เดี๋ยวผมจะปล่อยออก ปล่อยลมออกนะครับ ปล่อยลมดูดออก อ่า เนี่ย เห็นไหมครับ มันกลับมา สิบ สี่จุดเจ็ด โวลต์เหมือนเดิม แสดงว่า เซ็นเซอร์ทำงานตามลมดูดจริงๆนะครับ ปัญหาอาจจะเกิดจาก สายแวคกัมรั่วหรืออุปกรณ์เกี่ยวพ่วงนะครับที่ทำให้เกิดโค้ดนี้ขึ้น คือถ้าสมมุติว่าเครื่องมันติดแล้วลมดูด ถ้าลมเนี่ยมันมาดูดตัวนี้ ได้ไม่ตามที่กำหนดนะครับ มันก็จะแจ้งว่าเซ็นเซอร์ตัวนี้เสียเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราจะลองไปดูนะครับว่าในวงจรเนี่ยตัวไหนเป็นตัวกำหนดค่าลมดูดของ ของแวคกัมนะครับตอนนี้เรารู้แล้วว่าตัวนี้ไม่เสียนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะต่อกับระบบเข้าไปเหมือนเดิมแล้วเราไปนั่งวิเคราะห์กันก่อนครับแล้วเรามาดูว่าจริงไม่จริงนะครับ อ่าทีนี้เราก็มาดูจากแผนผังนะครับแล้วก็วิเคราะห์ตาม ตามแผนผังเลยนะครับก็คือ เริ่มจากแวคกัมที่ตูดไดชาร์จนะครับมันจะวิ่งเข้าไปที่ตัววาล์วนะครับวาล์วจะมีทั้งหมดสี่ตัวก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ทีนี้เราจะมาดูว่า ไอตัวที่คุมเซ็นเซอร์เนี่ยคุมเซ็นเซอร์ตัวนี้ครับเนี่ยครับ อี จี อาร์ เซนเซอร์ตัวนี้นะครับก็คือวาล์วตัวที่เราพูดถึงเมื่อกี้ที่เราเราใช้ลมดูดตรงนี้นะครับแล้วค่าตรงนี้มันเปลี่ยนนะครับแล้วเราก็มาดูนะครับตัวนี้มันจะต้องต่ออยู่ที่ อี จี อาร์ ตัวที่หนึ่งก็คือ ตัวนี้นะครับ สายที่มาปุ๊บมาเป็นสามทางตัวนี้แล้วก็มาเข้าเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับเนี่ยเข้าเซ็นเซอร์ตัวนี้ ก็คือ สามทางนี้นะครับแล้วก็มาเข้าเซ็นเซอร์ย้อนกลับเข้าไปปุ๊บมันจะมาเข้าที่ อ่า อี จี อาร์ วาล์วหนึ่งนะครับนี่ตัว อี จี อาร์ หนึ่งเนี่ยครับ เข้า อี จี อาร์ หนึ่งแล้ววิ่งออกไปผ่าน อี วี อาร์ วี นะครับ อี วี อาร์ วี แล้ว อี วี อาร์ วี ก็จะไปรับแรงดูดจากแวคกัม นั่นหมายความว่าวาล์วที่ควบคุมการทำงาน อี จี อาร์ จะมีสองตัวนะครับก็คือตัวที่หนึ่งเนี่ยก็คือ อี วี อาร์ วี นะครับ ส่วนตัวอื่นเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องแล้ว เนี่ยเห็นไหมครับมันเป็นไปดูดแล้วก็ไปเข้ากับ อี จี อาร์ ตัวที่สองนะครับส่วนตัวนี้ตัวที่สามเนี่ย มัน คอยปิดเปิดเพื่อที่จะให้ปีกผีเสื้อตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้ทำงานซึ่งสองส่วนนี้ไม่เกี่ยวกันนะครับเราจะมาดู อี วี อาร์ วี กับ อี จี อาร์ หนึ่ง นะครับ ขั้นตอนการที่เราจะเช็คว่า ว่า ว่า สองตัวนี้เป็นตัวไหนนะครับอันดับแรกนะครับเราจะวัดไฟที่ปลั๊กตัวนี้กับปลั๊กตัวนี้ก่อนนะครับจะต้องมีไฟมาทั้งสิบสองโวลต์นะครับอันดับแรกนะครับถ้าสมมุติว่าเราวัดแล้วมีไฟมาทั้งสิบทั้งคู่นะครับตัวต่อไปนะครับเราก็จะมาเทสการทำงานนะครับว่าวาล์วตัวนี้ทำงานไหมวาล์วตัวนี้ทำงานไหมนะครับ ขั้นตอนจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับเราจะไปวัดไฟกันก่อนนะครับ อ่ามาถึงขั้นนี้นะครับ เราจะมาวัดไฟกันนะครับ ก็คือ ตัวนี้นะครับก็คือเป็นวาล์ว อี วี อาร์ วี นะครับนี่ตัวนี้ อี วี อาร์ วี นะครับ ส่วนอันนี้ก็คือวาล์ว อี จี อาร์ ตัวที่หนึ่งนะครับ สังเกตง่ายๆก็คือเราใช้สายสีฟ้าตัวนี้นะครับ โยงมาแล้วสายสีฟ้าตรงนั้นก็มาจบที่วาล์วตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราวัดไฟ สิบสอง โวลต์ก็คือวัดไฟปลั๊กของ อี วี อาร์ วี นะครับนี่นะครับ เราวัดไฟปลั๊กนี้ปรากฏว่า ได้ สิบสอง โวลต์นะครับ เห็นไหมครับ นี่ ได้ สิบสอง จุดสี่ โวลต์ก็คือไฟมานะครับ เดี๋ยวเราจะวัดปลั๊กตัวที่สองต่อไปนะครับ ว่ามีไฟมาครบไหม อ่าวันนี้เราก็ วัดไฟนะครับนี่ครับปลั๊กที่สองนะครับ ปรากฏว่าก็วัดได้ สิบสองจุดสี่ เหมือนกัน หมายความว่าปัญหาเรื่องสายไฟนะครับ ตกไปนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของ ก็จะเป็นเรื่องของ เอ่อ solenoid นะครับ ว่า solenoid ทำงานไหมนะครับ ทีนี้เราก็จะมาวัดเอ่อเราก็จะมาดูว่า solenoid ทำงานไหมหลังจากที่เราวัดไฟไปแล้วนะครับ เราก็ต่อสายทุกอย่างกลับคืนที่นะครับ ทั้งปลั๊ก อี วี อาร์ วี เนี่ยนะครับ แล้วก็ ปลั๊กของ solenoid เอ่อ อี จี อาร์ หนึ่ง นะครับ วิธีการนะครับดูว่า solenoid ทำงานไหมนะครับ เราจะต้องสตาร์ทเครื่องนะครับ ซึ่งเสียงอาจจะดังนิดนึงนะครับ และให้เรามาดูค่าของ อี วี อาร์ วี นะครับ ว่าทำงานเป็นเปอร์เซ็นต์ไหม นี่นะครับ ตอนนี้เราติดเครื่องแล้ว เรามาดูนะครับ ตอนนี้ อี วี อาร์ วี นะครับ เนี่ย อี วี อี วี อาร์ วี Duty Cycle นะครับ อ่าเดี๋ยวทำไม เนี่ยนะครับ ค่าของ ค่าของ อี จี อาร์ Pressure อ่ะมันเป็น สี่จุดหนึ่งเจ็ด นะครับ ซึ่งตอนนี้เครื่องติดแล้ว มันมีแรงดูดใน vacuum แล้วนะครับ เราวิเคราะห์อย่างนี้นะครับ มันมีแรงดูดเหมือนเมื่อกี้ที่ผมใช้ปากดูด เราเห็นที่ต้นคลิปแล้วใช่ไหมครับ ถ้ามันมีแรงดูดตอนที่เราติดเครื่องแล้วเนี่ย ถ้า อี วี อาร์ วี ทำงานเนี่ย แรงดูดตรงนี้มันจะต้องตกลงไปเป็น สี่ สาม สอง หนึ่ง โวลต์โดยประมาณตามที่เราดูดนะครับ ถึงเราเร่งเครื่องมันจะต้องยิ่งลงนะครับ แต่ตอนนี้ เราเร่งเครื่องแล้ว เห็นไหมครับว่า โวอ่าโวลต์มันไม่ตก โวลต์ไม่ตกหมายความว่ามันไม่มีแรงดูดนะครับ ตอนนี้มันไม่มีแรงดูด ซึ่งมันไปสัมพันธ์กับที่เราไปดูตรงนี้นะครับว่า อี วี อาร์ วี เนี่ย duty cycle เนี่ยมันเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หมายความว่ามันไม่เปิดลมดูดมาเพื่อที่จะให้เซ็นเซอร์ตัวนี้ทำงานนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ มีความเป็นไปได้สูงแล้วว่า อี วี อาร์ วี ตัวนี้เซ็นเซอร์อ่าไม่ใช่ solenoid อี วี อาร์ วี ตัวนี้อาจจะเสียนะครับ ซึ่งในขั้นตอนนี้ เมื่อกี้เราวัดสายไฟไปแล้ว สายไฟไม่ขาดมีไฟมานะครับ แต่ตอนนี้ duty cycle มันไม่ทำงาน หมายความว่า อี วี อาร์ วี ตัวนี้มันเสีย มันอาจจะติดหรือขัดหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เดี๋ยวเราจะไป ขอยืมเซ็นเซอร์เพื่อนหรือว่า หรือว่าซื้อเซ็นเซอร์มาก่อนก็ได้ แต่ว่าอาจจะต้องขอยืมของเพื่อนมาก่อนนะครับ เพื่อที่จะมาลองดูว่ามันจบตรงนี้จริงไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าถ้าเราเอา อี วี อาร์ วี มาเปลี่ยนแล้วค่า Duty Cycle ตัวนี้มันมันจะขึ้นมาไหม แล้วค่าตัวนี้มันจะตกลงตามที่เราเหยียบคันเร่งไหมนะครับ ซึ่งตอนนี้ไฟเครื่องก็ยังโชว์อยู่ เห็นไหมครับ เนี่ยนะครับ ไฟเครื่องยนต์ยังโชว์อยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปเอา อี วี อาร์ วี มาลองดูก่อนนะครับ อ่า ไปตามล่า อี วี อาร์ วี กันครับ นี่นะครับ เราไปหายืม อี วี อาร์ วี ของเพื่อนกันนะครับ มาเขามีเก็บไว้เยอะนะครับ เพราะว่าเขาไม่รู้ว่ามันมีประโยชน์นะครับ เขาก็ถอดออกหมดนะครับ นี่ครับ อ่า จะสังเกตง่ายๆว่า อี วี อาร์ วี ของเพื่อนผมเขาจะทำเครื่องหมายไว้เนี่ยครับ มี มีตัวนี้สีน้ำเงินอยู่เห็นไหมครับ นี่ตัวนี้เขาแต้มสีน้ำเงินไว้นะครับ ซึ่ง อี วี อาร์ วี ของ ของ ของในรถก็ยังอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการไม่ถอด อี วี อาร์ วี นะ เราจะแค่ถอดปลั๊กกับสายลมมาเสียบไว้เฉยๆลอยๆไว้ก่อน เพื่อทดสอบนะครับว่าค่าของอุปกรณ์เมื่อกี้อะที่เราดูกันตอนแรกที่ว่า อี วี อาร์ วี มันเป็น Duty Cycle เป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเราเปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปแล้วเนี่ย มันจะดีขึ้นไหมแล้วไฟมันจะดับไหมนะครับ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนกันดูก่อนนะครับ มา ลองดูนี่นะครับ เราได้ทำการใส่เข้าไปแล้วแต่ยังไม่ได้ติดตั้งนะครับ แค่ว่านี่นะครับ เราใส่เข้าไปแล้วแต่ยังไม่ได้ติดตั้งนะครับ แค่แค่ว่าเสียบปลั๊กเสียบปลั๊กแล้วก็เสียบสายลมเข้าไปนะครับ นี่นะครับ ตัวที่เพื่อนเราทำเครื่องหมายไว้นะครับ อันนี้ตัวที่อยู่ในรถอยู่นี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าค่าที่ได้มันจะได้ไหมนะครับ อ่าเราจัดการเปิดสวิตช์กุญแจนะครับ เข้าไปใหม่ นี่นะครับ เราเข้ามาดูกันที่เดิมนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น อี วี อาร์ วี Duty Cycle นะครับ เดี๋ยวเราจะการติดเครื่องนะครับ อ่า ดูนะครับ ทีนี้เราก็จะลอง เร่งดูนะครับ อืม มันต้องมีอะไรผิดพลาด เอาใหม่ เอาใหม่ เดี๋ยวเราไปดูใหม่กัน อ๋อ ยังไม่ได้ลบโค้ด เดี๋ยว ขอลบโค้ดก่อนครับ อ่า ลบโค้ดไปละ เข้าไปดูค่า Data ใหม่ นี่ครับ หลังจากที่เราลบโค้ดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ค่า อี วี อาร์ วี Duty Cycle ขึ้นมาเป็น ห้าสิบเจ็ด จุดสี่ หกเปอร์เซ็นต์ นี่นะครับ แล้วเห็นไหมครับว่าค่าของ อี จี อาร์ Pressure Sensor ตกลงมาเหลือ หนึ่งจุด ห้าเก้า หรือว่าประมาณหนึ่งกว่าๆนะครับ เห็นไหมพอเราเร่งปุ๊บ เห็นไหมมันจะตก อ่า เนี่ยครับ เห็นไหมครับ พอเราติดเครื่องปุ๊บ มันตกมาแล้ว อี วี อาร์ วี Duty Cycle ก็ทำงานได้ปกติแล้วนะครับ และที่สำคัญก็คือ ไฟดับเรียบร้อยแล้วครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ ไฟรูปเครื่องยนต์ตรงนี้หายไปแล้วครับ ซึ่งหมายความว่า ปัญหาจริงๆก็คือ ตัว อี วี อาร์ วี Duty Cycle เสียนะครับ ซึ่งอะไหล่ตัวนี้ถ้า เป็นของใหม่ศูนย์ แพงหูดับเลยครับ ก็เดี๋ยว ก็คุยกับลูกค้าครับว่าเขาจะยังไงนะครับ แต่ว่าเรารู้ปัญหาละว่ามันจบตรงนี้ละ เห็นไหมครับ อี วี อาร์ วี Duty Cycle เพื่อความชัวร์นะครับ เดี๋ยวเราจะดับแล้วใส่ ของเดิมดูนะครับว่า อี วี อาร์ วี มัน มันเป็นศูนย์แล้วเร่งไม่เปลี่ยนอีกไหม เห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ครับ อ่า เห็นไหมครับ อี วี อาร์ วี Duty Cycle กลับมาทำงานแล้ว เดี๋ยวเราไปใส่ของเดิมดูนะครับ ว่ามันเป็นไหมเพื่อยืนยันนะครับ ว่าเป็นที่ อี วี อาร์ วี จริงนะครับ เดี๋ยวเราไป ไปดูกัน อ่า โอเค ถอดปลั๊กออก ครับ แล้วก็สายลมออก อืม อืม จัดการ ใส่เข้าที่เดิม ของเดิม เพื่อยืนยันว่า มันจริงนะ นะครับ ก็เสียบ เสียบ ก็เสียบ อ่า นี่นะครับ นี่นะครับ ตัวสีน้ำเงินที่ทำเครื่องหมายไว้เอาออกแล้ว อ่า เอามาเก็บก่อน อ่า นะครับ เราเสียบกลับไว้ ทุกอย่างครบเหมือนเดิม มาลองดูกันใหม่นะครับ อ่า เราสตาร์ทแล้วนะครับ นี่นะครับ เหมือนเดิมเลย เห็นไหมครับ ติดเดินเบา อ่า อี วี อาร์ วี อ่า อี วี อาร์ วี Duty ไม่ทำงานเลย เป็นศูนย์สนิท ไม่ว่าจะเร่ง ไม่ว่าจะเร่งหรือเดินเบานะครับ ส่วนโวลต์ก็ยังอยู่ สี่จุดเจ็ด เหมือนเดิม เหมือนไม่มีแรงดูดเลยนะครับ เท่ากับว่ามัน มันสรุปได้ชัด อ่ะ ตอนนี้ อี วี อาร์ วี กลับมาโดด อ้าว หยุดอีกแล้ว ก็สรุปได้ว่า อี วี อาร์ วี มัน มัน ผมมองว่ามันช็อตนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้มันโดดขึ้นมาได้แวบนึงแล้วมันก็ดีดกลับออกไป แล้วปัญหาที่ตามมาก็คือไฟโชว์อีกแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ไฟเครื่องยนต์กลับมาโชว์อีกแล้ว นั่นก็คือยืนยันชัดเจนนะครับว่าเป็นที่ อี วี อาร์ วี นะครับ ก็เดี๋ยวจะทำการคุยกับลูกค้าว่าจะสั่งของใหม่หรือว่าจะเอาของมือสองใส่เข้าไปนะครับ ซึ่งรายละเอียดในการเปลี่ยนเราก็จะไม่มาทำคลิปต่อนะครับ มันจะยาวเกินไปแล้ว ก็จะจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์นะครับ ช่วยกดถูกใจ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้อ้าวหรือแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างมะได้ทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับ เหมือนที่บอกแล้วครับว่าไอ้รุ่นเนี้ยมันคลิปปะอ่ามันเป็นรุ่นปราบเซียนจริงๆนะครับ เพราะว่าเหมือนที่บอกว่า เห็นไหมโค้ดมันบอกว่าเซ็นเซอร์เสีย แต่ถ้าเราไม่คอวยคิดวิเคราะห์แยกแยะนะครับ มันจะทำให้ช่างผู้ซ่อมหลงประเด็นนะครับ แล้วก็เล่นกันมั่วไปหมดเหมือนที่เห็นนะครับ ก็คือทั้งสาย เอ่อ ทั้งสายไอเนี่ย เนี่ยครับ เนี่ย ตัดต่อกันให้มั่วไปหมดนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ มั่วมาต้องมาจัดระเบียบใหม่ มันกลายเป็นว่า เอ่อ เขาเรียกอะไร วางวางงานซ้อนงาน วางยาซ้อนยาเลยนะครับ ก็เลยทำให้เกิดปัญหาที่น่าปวดหัวขึ้นมานะครับ ก็ฝากไว้ให้คิดนะครับ ก็จะปิดคลิปอีกทีนึงนะครับ แต่คลิปนี้ดีและมีประโยชน์นะครับ ช่วยกดถูกใจกดติดตามแล้วก็แชร์เป็นกำลังใจให้ช่างม้าได้ทำคลิปดีๆต่อไปอีกนะครับ ขอบคุณครับ